ไปเลยลูกไปเลย ข้างในลูกข้างในข้างนี้ เออ ไปดูดิดูดิ โอ้ Dragon Coffee โอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
กระต่าย
เออ มีกระต่ายด้วย โอ้ ให้อาหารกระต่าย ยี่สิบบาท มีกระต่ายด้วย ค่ะ มีกระต่ายด้วย ไป ไปเตอร์ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว โอ้ ตัวอะไรนะเตอร์ตัวอะไรนะเยอะแยะเลย มีตัวอะไรนะโอ้ นั่งไหนนั่งนี่เนาะ
ไม่อยากนั่งนี่
มีไอติมด้วย มีตัวนั้นด้วย โอ้
พ่อลิง
ใช่เหรอเอานั่งเลย
อุ้ยมีรถถัง
ใช่เหรอ โอ้ยรถถังก็มีไหนในรถถัง โอ้ รถถัง
ยักษ์เขียว
ตอนนี้เราเฮามาฮอดโคราชแล้วจ้าเฮามาฮอดโคราชเลยเอามาแวะกินข้าวแล้วจ้ะเอามาแวะกินก๋วยเตี๋ยว
พ่อ
น้ำ
อยากเอาน้ำส้มแม่ แม่หนูอยากเอาน้ำส้ม
นี่
เอาแคบหมูจะถุง สีมายังเอาก๋วยเตี๋ยวอ่ะเอาก๋วยเตี๋ยวให้
น้ำส้ม
เส้นเล็กเพิ่ม
แม่
นั่งนี่นั่งนี่
อันอันเดียวกันละมาแล้ว ห้าเนาะ อร่อย
โอ้ ร้านนี้มันจะเป็นเอาเหล็กมาทำเป็นหุ่นยนต์ เออ เป็นตะเบิงอยู่พี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวด้วย แวะกินข้าวด้วย มีรถถังด้วย ไฟเตอร์บอกมีรถถังด้วย มีองค์พระพิฆเนศด้วย ไฟเตอร์ยังไม่เห็นไดโนเสาร์นะ เห็นไหมนั่นไง ออกมาดูดิ นี่ตัวเองไม่เห็นไดโนเสาร์เยอะแยะเรียงกันอยู่ตรงนั้นนะไปดูไหม ดูไหม ไปดูไหมน่ะ นั่นไง ไดโนนี่นี่นี่นั่นไดโนเสาร์
วัว
ของเล่นนั่นน่ะ ไปดูไหม ไป
ไปดูก่อน
ไปดูของเล่น ไป ตัวใหญ่ๆข้างบนน่ะเตอร์ตัวใหญ่ๆน่ะ
โอ้โห
เออ ตัวใหญ่มาก อืม ตัวเล็กไม่เอาตัวเล็กนะตัวเล็กมีแล้ว นี่นะ ตัวใหญ่ๆ
อะไร รถอะไรนี่
รถของเล่น รถของเล่น ไฟเตอร์เห็นของเล่นแล้ว มีแล้วของอันอันเล็กๆอ่ะ
ตัวไงลิงอยากเอาลิงอ่ะ
ลิงเท่าไหร่ไม่รู้นะ
อยากเอารถ
ลิงเนี่ยเหรอใช่ไหม ลิงนี่เหรอ เหรอ บอกพ่อพ่อซื้อลิงให้หน่อย ไป
ของเล่น ไม่ดูอะไรของข้างบนอ่ะ
ไหน อุลตร้าแมน ไปเดินดูอีกไหม ไป มีกระต่ายด้วยนะเตอร์มีกระต่ายด้วยนะ ยายาไม่เอาไม่เอา มาลูกปะ เมื่อไฟเตอร์เจอของเล่น
คอยาว
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวอะไร
ไหน
ตัวเนี่ย
เราไปกินข้าวก่อนเราค่อยมาดูใหม่ปะ มาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ครับ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วลูก กบกบมีกบด้วยมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนมานั่งนี่ นั่งนี่ จ้ะ เขามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่โคราช วางเลยลูก เออก็ละหอไปเลย เตอร์ครับระวังของเขามันหล่นเด้อ กินลูกชิ้นไหมเตอร์เอาลูกชิ้นไหมครับเอาลูกชิ้นเนาะ เออ อ่ะ
ห้องน้ำขวดเดียวหรือมาขวดเดียวเดียว
เออ ค่อยไปกินอยู่ทั้งรถเขา นะ ตัวนี่เหรอโอ้มันจับหำทำไมเนี่ย ไม่ได้จับหำลูกมันเป็นท่าของมันเฉยๆเอาลูกกินลูกชิ้นเนาะ กินลูกชิ้นนะ
ไม่
เอาทำไมอ่ะ
มันถูก
ไม่เผ็ดหรอก
เผ็ดอันนี้อ่ะหน่อยไม่ปรุง
อืม
แม่น้ำเปล่า
หนูกินนี่แม่ป่ะลูก อย่าเดินไปมั่วนะลูกนะ มาลูกมา เปียกเปียก เบิ่งลูกให้ได้หรอ เอาน้ำโคกไหมน้ำโคกบ่หำ เสียน้ำโคกบ่ น้ำโคกบ่ หนูเอาน้ำโคกมาสองขวดลูก อิ่มนะจ้าเข้าไปจ่ายเงินกันบัดเนี่ย มาลูก นี่ พี่เอากาแฟใช่ไหม อาเชษไปไหนละ กำลังเห่อของเล่นเห่อของเล่นไหม ลุงเปียกซื้อให้ร้อยยี่สิบเก้าบาท
อุ้ย
ไถข้างล่างสิลูกไถข้างล่างเดี๋ยวบอกเขาจะขาดไถข้างล่างเออ เออเอาไถ เออ โชนี่ เอาอยาก อยากเกือกป่านนั้นลูกมันเปื้อนสกปรกลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เอา ไถ ไถเออเออ อย่าไปนะเราจะไปกันแล้ว ตัวอะไรนี่เตอร์เตอร์มาดูตัวอะไรนี่เห็ดคือคืนเจตัวอะไรนี่
ไม่รู้
มังกร มังกรอยู่ในถ้ำ พุ่นเหลียเปิดเปิดลูกเปิดกรงได้พุ่นเหลียพุ่นเหลียอ้าวต้นไม้ตั้งเออเอานางเกือกตัวที่ทอแดดแล้วบัดนี้
เสื้อขาดเรื่องนะ
เมื่อแรงกลับไปไปซักเอาไว้ใส่มืออื่น โอ้ยมีสอยพร้อม บ่
ไม่ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อกาแฟ
แกอะไรไม่ซื้อนะนมเหรอ
ซื้อนมก็ซื้อหนูกินไม่ได้หนูมีขี้มูก
หนูกินไม่ได้หนูก็กินนมหนูไง
ไทย
นมอะไร
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วเขาก็เดินทางต่อจ้าไฟเตอร์ก็ได้ของเล่นมาหนึ่งชิ้นคือรถรถอะไรรถไขลาน
ฉันทำเต็มที่แล้วเป็นเพราะว่าเน็ตช้า
รถไดโนเสาร์ครับ
รถไดโนเสาร์
หรือเปล่านะ
มันมีมันมีไดโนเสาร์อยู่ในรถ
ทำเต็มที่แล้วสั่นเน็ตช้าหรือเปล่า
แม่ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร
กินข้าวอิ่มแล้วก็เดินทางต่อจ้า
ไดโนเสาร์ตัวอะไรอ่ะ
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปถนนหมายเลขสองแล้วตัดเข้าไปยังถนนหมายเลขสอง
มื้อนี้
ไดโนเสาร์ตัวอะไร
ใครยวนแดดบ่ออกคนนั่งหลังก็นั่งสบายอ้ายกับน้องนั่งหลังเจ้าของรถนั่งหลังพี่น้องเอ้ย พุ่นละ จุดหมายปลายทางเฮากับพุ่นละยวน จังหวัดนนทบุรี จ้า โอ้มื้อนี้ลมดี บรรยากาศเย็นดี แดดบ่ออก เออเดินทางกะบ่ฮ้อน อากาศดี รถหลายหลายค่ะพี่น้องลุงเปียบอกว่ารีบรีบมาเดี๋ยวตกเย็นค่ำแล้วรถมันจะติดรีบไป อืมรถมันจะติดเราต้องเฝ้าไป สองชั่วโมง อัน ห้าสิบห้านาทีสองชั่วโมงห้าสิบห้านาทีแล้วก็ถึง ยังไง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองอีกสามสิบหกกิโลเมตร
ถ้าเราไม่แวะถ้าเราไม่แวะกินก๋วยเตี๋ยวถ้าเราตียาวก็เมื่อกี้ก็จะเป็นบ่ายสามครึ่งเราไปถึงอันนี้ มันบอกว่าสี่โมงสิบนาทีเราถึงจะถึง ประมาณนั้นแหละสี่โมงสี่โมงครึ่งประมาณนั้นแหละไม่ถึงห้าโมงเดี๋ยวเราก็ถึงละ เออ ไป โอเค